กลุ่มสุญญตาทั้งหมดเตรียมลุก นิมนต์อุ้มบาตรนะครับไม่ได้หิ้วบาตร ใคร เอาอาหารอะไรมานะครับใส่ให้หมด นะอย่าทิ้งนะครับ อุ้มบาตรอุ้มบาตรอุ้มบาตรดีๆ เดี๋ยว ตอนเพลนะ ตอนเพลพระอาจารย์จะดูอีกรอบนะครับตอนเช้าพระอาจารย์บอกให้ เดี๋ยวตอนเพลทำเองทุกอย่างนะครับ อาจารย์จะไม่พูด ให้พวกเราทำเอง แล้วก็ ในกลุ่มให้เตือนกันว่าทำยังไงนะครับถึงจะถูกต้อง กลับมาถึงใครที่รับอาหารเสร็จแล้วเนี่ยขวดน้ำก็ตั้งตรงให้ให้ตรงเส้น ดูนะครับเส้นไหน กลุ่มไหนยังคุย เอรับอาหารเสร็จแล้ว
คุยกันจริงจังเลยอยู่กันคนละแถวยังคุยกันอีกอ่ะ
มีเส้นแล้วยังวางไม่ตรงอีกนะครับขนาดมีเส้นให้นะครับ มีเส้นให้ยังวางไม่ตรง ดูให้มันตรง ตรงยัง อ่าอีกขวดหนึ่ง ดูดูมีขวดหนึ่งล้ำมานะ อ่าน่าจะตรงแล้ว ไหนเรียบร้อยไหมครับ ไหนดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เวลา หยิบน้ำขึ้นมาดื่มเราก็มาวางไว้ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องวางไว้ตรงหน้าวางไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่อยากหันหน้าให้ไกลหน่อยนะครับทำตัวเรียบร้อยแบบนี้หันหน้า